จังหวัดจันทบุรีจัดงานเทศกาลดูปูแป้นชื่นชมธรรมชาติส่งเสริมและพัฒนาป่าชายเลนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบยั่งยืนสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลดูปูแป้นชื่นชมธรรมชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเกวียนหักกลุ่มเรือเล็กรักสิ่งแวดล้อมตำบลเกวียนหักและเทศบาลตำบลเกวียนหักที่ศูนย์การเรียนรู้ปูแป้นตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ซึ่งนี่เป็นงานประจำปีนะคะที่นักท่องเที่ยวหลายคนรอคอยชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะมีขึ้นในช่วงหลังเทศกาลออกพรรษาค่ะ โดยหลังจากเปิดงานนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านได้เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้และรวบรวมประวัติของปูแป้นอีกด้วยค่ะและสำหรับการจัดงานเทศกาลดูปูแป้นชื่นชมธรรมชาตินั้นจัดงานกันมาอย่างต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วแล้วในแต่ละปีค่ะก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมงานพร้อมกับล่องเรือออกไปยังปากคลองลุ่มน้ำเวนเพื่อชมความสวยงามของธรรมชาติโดยที่นี่นะคะในช่วงเวลายามเย็นจะมีฝูงเหยี่ยวบินมาโฉบอาหารแต่ถ้านักท่องเที่ยวมาในช่วงเทศกาลดูปูแป้นก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของปูแป้นหรือที่บางภาคเรียกว่าปูใบไม้ โดยเจ้าปูตัวเล็กๆเนี่ยนะคะจะแหวกว่ายลอยตัวไปตามสายน้ำในอดีตเนี่ยชาวบ้านจะนำมาปรุงอาหารรับประทานกันหลายเมนูเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปูแป้นดองน้ำปลาปูแป้นคั่วเกลือก๋วยเตี๋ยวผัดปูแป้นแต่ว่าในปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่เขาหันมาอนุรักษ์ปูแป้นและธรรมชาติกันมากขึ้นทำให้ยังคงมีปูแป้นอาศัยอยู่ในพื้นที่อีกเป็นจำนวนมาก งานนี้นะคะนอกจากจะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วงจรชีวิตของปูแป้นแล้วยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนตำบลเกวียนหักให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบยั่งยืนส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ โดยทั้งนี้งานเทศกาลดูปูแป้นชื่นชมธรรมชาติครั้งที่ สิบเจ็ด นั้นจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะที่ท่าเทียบเรือหมู่ที่สองบ้านคานรูดตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีภายในงานก็จะมีเรือบริการค่ะทั้งเรือขนาดเล็กนะคะเรือขนาดกลางเรือคายักแล้วก็มีแพด้วยค่ะซึ่งชาวบ้านชาวเรือเขาจะมีการคอยอำนวยความสะดวกพร้อมกับอุปกรณ์ช้อนปูนะคะเป็นไม้เป็นสวิงยาวๆเนี่ยแหละเป็นอุปกรณ์ช้อนปูมีไฟฉายและที่สำคัญมีเสื้อชูชีพให้บริการนะคะ ซึ่งการล่องเรือเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงช่วงเวลาที่แนะนำก็คือให้ไปในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะจะพบปู ลอยน้ำมามากกว่าช่วงเวลาดึกๆค่ะทางนี้ก็สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะที่กำนันอ้วนค่ะเป็นคนในพื้นที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก หก สี่ สี่ ค่ะ